อันนี้ให้ดูกล่อง ไอ้ตัวนี้เป็นกล่องทำเอง เราจะหน้าตาจะประมาณนี้ ก็คือทำไมผมถึงค่อยไม่เล่นกล่องตลาด เพราะว่าไม่ใช่ว่ากล่องตลาดแพงนะ กล่องตลาดถูกกว่ากล่องผมทำเอง ก็คือกล่องตลาดหนึ่ง การดีไซน์ขนาดของกล่อง ผมว่ากล่องตลาดมันใหญ่ มันเทอะทะ ผมก็เลยไม่ใช้ นั่นแหละ จุดประเด็นแรกที่ผมทำไมผมไม่เล่นกล่องตลาด เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ผมทำนะ ต้องการขนาดไหนก็คือทำได้ตามใจที่เราต้องการ ไอ้ตัวนี้คือความยาว 15 15 ล้นออกมานิดนึง ตัวพื้นมันอยู่ที่ประมาณ 14 เซน ความสูงอยู่ที่ 6.5 ความสูงประมาณ 6.5 เซน ไอ้ตัวนี้ความสูง 6.5 เท่ากัน ความกว้างเท่ากัน 10 เซน แต่ความยาวตัวนี้รวมเบ็ดเสร็จตกประมาณ 16.5 ก็คือพื้นกล่องยาว 15 เซน ล้นมา 1 เซนกว่าๆก็คือการถ้าเราทำเองมันก็จะได้ตามใจ เราอยากจะได้ประมาณไหนก็ทำได้นั่นแหละก็ประมาณนี้ วันนี้ทั้งวันได้แค่นี้แหละ 4 กล่อง หมดละแผ่นมิเนียม เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ละ ซื้อใหม่ก็ต้องซื้อแผ่นใหญ่ ซื้อแผ่นเล็กไม่ไหว ไม่คุ้ม แพงเอาเรื่องเลย